สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมีนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจึงในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเหมือนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นไงบ้างเนาะ ชาวราศีมีนลัคนามีนได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่8เหรียญนะคะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างมันดูราบเรียบหรือเปล่าเอ่ย บรรยากาศไม่ได้เปลี่ยนไป ข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือมันไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมเนาะ แต่ข้อเสียก็คือมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมด้วยเช่นกัน มันก็ดูราบเรียบนะคะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่มันเคยรู้สึกยังไงก็ยังคงรู้สึกแบบนั้นอยู่ก็ได้ แต่บางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนคนที่ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ ทำงานเก็บเงิน ให้ทุกอย่างมันค่อยๆผ่านไปอะนะคะ อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นกับอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตมากนักก็ได้ในช่วงนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักพวกคุณเป็นไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ Chariot นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ หลายท่านในช่วงนี้น่าจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นการวางแผนการเดินทาง หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ หรือว่าการติดต่อสื่อสาร การพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น Chariot เอ่ย2ไม้เท้านะคะ มีไพ่2ไม้เท้าเข้ามาในช่วงที่ผ่านมาบางท่านใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคนรักมากกว่า1คนเนาะ คงจะมีอยู่สักคนนั่นแหละค่ะที่ถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนหนึ่งอาจจะยังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตยังไม่ได้ปล่อยไปไหน คนที่เลือกเอาไว้อยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตจริง หรือว่าอยู่ในความทรงจำก็ได้ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาบางท่านอาจจะมีการคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการวางแผนการเดินทาง หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้เนาะ มีไพ่5ถ้วยเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในใจของคุณ หลายท่านในช่วงนี้ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ อาจจะเหมือนคนที่โฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้ว พังไปแล้ว หรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว มีความรู้สึกผิดหวังเสียใจเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้ คุณเองก็รู้สึกว่าคุณเองก็เหมือนมีอะไรดีๆอยู่เหมือนกันนะ บางท่านอาจจะมีรักใหม่เข้ามา แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจกับคนที่เข้ามา ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับเรื่องเก่าๆ หรือคนเก่าๆของเราเนาะ หรือไม่อาจจะเป็นการที่เราโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ สิ่งดีๆก็เลยถูกลดทอนลงไปนะคะ มีไพ่ควีนถือถ้วยด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ The Fool เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6เหรียญ ชาวราศีมีนหลายๆท่านในช่วงนี้อาจจะอยู่ในจุดที่เรายังอยากจะลงทุนหรือทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่ส่วนลึกในใจน่าจะบอบช้ำอยู่เยอะนะคะ บอบช้ำเพราะว่า ทำไปแล้วไม่ค่อยได้อะไรกลับมาหรือเปล่าเอ่ย อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาดูเหมือนจะมีความหลังครั้งเก่าหรือมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น เหมือนเขาจะรักคุณ เหมือนเขาจะเห็นคุณค่าคุณ แต่ว่า เขาดูไม่ค่อยมีคำตอบสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่าไหร่ มันเป็นไพ่ The Fool นะคะ เหมือนคุณคาดเดาเขาไม่ได้เลยอะ มันดูล่องลอยซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหม หรือยังสนใจอยู่ไหม ก็ยังสนใจอยู่นะคะ แต่แค่มันยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนขนาดนั้น ขอหนึ่งใบให้ Chariot หน่อย Chariot คืออะไรเอ่ย 8ไม้เท้านะคะ เหมือนคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลก็อาจจะอยากเดินทางไปพบไปเจอนะคะ หรืออาจจะอยากขับเคลื่อนความสัมพันธ์ให้มันมีการพัฒนามากขึ้น เพราะว่าคุณอาจจะกังวลคุณไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ไพ่ใต้สำรับคุณ The Moon คุณน่าจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันคลุมเครือ มันทำให้คุณวิตกกังวลและไม่สบายใจ ใกล้ก็เหมือนไกล บางท่านถ้าไกลยิ่งหนักเข้าไปกว่าเดิมเลยเนาะ ระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์นะคะ ขอหนึ่งใบให้ควีนถือถ้วยหน่อยกังวลอะไรเอ่ย คือหวานมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ว่าไม่ดี มันก็ดี แต่มันแค่ไม่ได้ดีอย่างที่คุณอยากจะให้เป็น มันไม่ได้ดีพอให้คุณรู้สึกสบายใจขนาดนั้น เพราะว่าคุณยังมีความกังวลใจอยู่ Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันสี่ไม้เท้า บางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน หรือมีความหลังครั้งเก่า เคยมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครสักคนหนึ่งมากๆ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นกังวลด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะคิดทบทวนประมวลผล เหมือนเขาคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ แต่มันมีไพ่ The Fool ด้วยอะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The Fool ก่อน 9ไม้เท้า ไม่ได้อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ได้อยากจะปล่อย แต่ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ทำให้ดีที่สุดเหลือเกินขนาดนั้น มีไพ่2ดาบนะคะ มันมีความสองจิตสองใจเกิดขึ้น มันเป็นลักษณะที่เขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เขาติดอยู่ในใจในความรู้สึกอาจจะเกี่ยวกับคุณ หรืออาจจะเป็นอดีตของเขาก็ได้ แต่ว่ามันส่งผลกระทบกับตัวของคุณด้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ซึ่งคุณเองก็น่าจะพอรู้ เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้น5ถ้วย คุณไม่โอเค ทั้งๆที่มันอาจจะไม่ได้แย่ซะทีเดียวขนาดนั้น แต่ว่าถ้าชั่งระหว่างความสุขกับความทุกข์ เหมือนคุณโฟกัสความทุกข์มากกว่า มันก็เลยรู้สึกแย่มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนไม้เท้านะคะ น่าจะดูหัวร้อนอารมณ์ร้อนอยู่นะคะในช่วงนี้ <laughs> ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับคนคนนั้น คนที่ชาวราศีมีนและลัคนามีนคิดถึงความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เหมือนคนที่รอคอยโอกาส รอคอยความหวัง รอคอยปาฏิหาริย์ อาจจะอยากพูด อยากคุย อยากติดต่อสื่อสาร แต่ก็กล้ากลัวๆอยู่ก็ได้ จริงๆมันไพ่เด็กถือถ้วย น่าจะรอโอกาสดีๆเข้ามาเนาะ ไพ่ตั้งแต่เป็นไพ่ Magician นะคะ เหมือนคนที่รู้สึกยากลำบากอยู่ ก็เลยอยากจะให้สถานการณ์หรืออะไรหลายอย่างที่มันยากลำบากอะ มันดีได้ดังปาฏิหาริย์ดีโดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเยอะอย่างเงี้ย ให้มันคลี่คลายโดยที่ฉันเองก็ ยังอยู่เฉยๆอยู่ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นเด็กถือถ้วยเอ่ย อาจจะคาดหวังให้ปัญหาหลายๆอย่างมันคลี่คลายโดยที่ ไม่ต้องช้ำอะไรมากอะนะคะ คิงถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเขานิ่งหรือเปล่าเอ่ย ดูเหมือนคนที่มีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรสักที ไม่ปล่อย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น ไม่ได้พยายามจะแก้ปัญหามากกว่านั้น ไม่เดินหน้า ไม่ถอยหลัง ไม่ทำอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นะคะ หรือในช่วงที่ผ่านมาอาจจะงานหนัก แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักก็ได้ หรืออาจจะเอาเรื่องงานบังหน้าก่อนก็ได้เนาะ มีไพ่หกไม้เท้าเข้ามา อยากจะให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคะ อยากจะเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรไปนั่นแหละอย่างที่บอก มีไพ่2ดาบด้วย 2จิต2ใจ Magician 6ดาบ น่าจะเป็นประเภทของคนที่เวลาที่มีปัญหาหรือความกดดันเข้ามาคือหนีเอาตัวรอดก่อนหรือเปล่าเอ่ย ขอหนึ่งใบให้เด็กถือถ้วยหน่อย เด็กถือถ้วยคืออะไรเอ่ย อีกฝั่งหนึ่งก็ดูจะสับสนนะคะ ในฝั่งของเขาสับสนสองจิตสองใจเอายังไงดีมันยากลำบากจังเลย อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน เหมือนรอให้เขาแก้ปัญหารอให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาไม่ทำสักทีอ่ะเหมือนคุณทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาทำแต่เขาก็ไม่ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ย Emperor โอ้ บางทีนะหน้าที่การงานภาพลักษณ์หลายๆอย่างอาจจะมีผลนะคะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ที่ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรที่ควรจะต้องทำได้ ก็เลยเหมือนรอปาฏิหาริย์ให้มันดีได้ด้วยตัวของมันเองอะไรอย่างเงี้ย มีไพ่ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานหน่วยงานราชการตำรวจทหารหรือว่านักการเมืองนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะ อาจจะด้วยอีโก้หรือภาพลักษณ์ของเขานะคะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะออกตัวอะไรมากมายได้ขนาดนั้น ไพ่ใต้สำรับขึ้น Hermit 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 น่าจะเป็นเขานั่นแหละค่ะที่อาจจะมีการคิดมากแล้วก็กังวลหลายๆอย่าง ซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเหมือนคนที่ปล่อยชิล ไม่ทำอะไรละกัน ปล่อยเนียนๆไปละกัน เดี๋ยวสถานการณ์มันคงดีขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ย ขอหนึ่งใบสองดาบหน่อยสองดาบสับสนอะไรเอ่ย Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลแล้วก็5ไม้เท้า สับสนระหว่างการคิดชั่งใจ จริงๆมันไม่ได้สับสนระหว่างอะไรกับอะไรนะ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นคือมันมีความยุ่งเหยิง ของใครสักคนหนึ่งอยู่เนาะ อาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นคุณ หรืออาจจะเป็นคนของเขา ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณก็ได้ คือต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ของเขากับคุณ บางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกัน แต่บางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย เพราะว่าในการอ่านโดยรวม บางทีคนที่สำคัญสำหรับเขา ก็อาจจะไม่ใช่คุณ เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้นนะ บางทีเขาก็อาจจะมีบางคนของเขาอยู่นึกออกไหม แต่ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกัน เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคอนเน็กต่อกันน่ะ มันก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ในฝั่งของเขาอะนะคะ ซึ่งมันมีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมา น่าจะมีความลังเลเกี่ยวกับอนาคต ความสองจิตสองใจ คือพยายามจะหาสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นไป แต่ว่ามันก็ยังยุ่งเหยิงอยู่ดีเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ อันนี้ของคุณแน่นอน แต่ก็ต้องดูก่อนว่าความสัมพันธ์คุณมันลึกซึ้งถึงขั้นที่จะเป็นความรู้สึกของคุณได้ไหมด้วยนะ เช่นถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบเขาแล้วแบบ ยังไม่ได้มี something อะไรกันมากมาย ยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยอย่างเงี้ย บางทีความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมันก็อาจจะไม่ได้เป็นของคุณก็ได้นะคะ บางทีความรู้สึกที่เขามีให้มันก็อาจจะยังไม่ใช่ของคุณก็ได้เนาะ คุณก็ต้องหาดูของตัวคุณเองอะนะคะ 6ถ้วย Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะ แล้วก็ The Devil ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร มีไพ่8ดาบด้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆแล้ว หวั่นว่าเขาก็มีความรู้สึกผูกติดกับคุณอยู่นะ มีไพ่2ไม้เท้าด้วยในไพ่ใต้สำรับก็คือให้ความสำคัญกับคุณแหละ ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันคุยกันหรือค่อนข้างจะลึกซึ้ง มี something ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย เขาก็ให้ความสำคัญกับคุณ แต่ว่ามันก็อาจจะยังมีปัจจัยมีเงื่อนไขต่างๆที่เขาเองก็ยังไม่สามารถจะตัดทิ้งไปได้ ซึ่งปัจจัยเงื่อนไขนั้นนะมันน่าจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้เนาะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ระหว่างคุณกับเขามีปัญหากันได้นะคะ อาจจะมีความหลังครั้งเก่าบางอย่างเกิดขึ้นที่เขาต้องแบ่งรับแบ่งสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางท่านอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกัน บางทีเขาในตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในจุดที่ก็คุยกับคุณได้ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้คุณขนาดนั้น เพราะเขาอาจจะยังมีอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอดีตก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัจจุบันก็ได้ที่เขายังยึดติดอยู่ แล้วเขาอาจจะให้ความสำคัญมากกว่าคุณเนาะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ขอหนึ่งใบ8ดาบหน่อย8ดาบคืออะไรเอ่ย1ดาบนะคะ การพูดการคุยการเคลียร์การหาทางออกน่าจะเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเขาในตอนนี้นะ การจะทำให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้นหรือว่าได้ดั่งใจค่อนข้างจะยากนะคะและทำให้เขาค่อนข้างเครียดด้วย มีไพ่ใต้สำรับว่าฉันต้องการคุณในทุกๆเวลาอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็ได้เนาะหรืออาจจะทั้งคู่เลยก็ได้ค่ะ มาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะกับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเหมือนมองว่าเขามีความ toxic อยู่ในนั้นนะคะอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์หลายท่านเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดแต่มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ทำให้รู้สึกสบายอกสบายใจหรือราบรื่นขนาดนั้นเนาะ เขาเสียใจนะคะเขาน่าจะอยากบอกขอโทษคุณนะ เขาบอกว่าชีวิตของเขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเมื่อเขาได้พบเจอกับคุณเนาะเขาหวังว่าคุณจะยังรอเขาอยู่นะคะอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองด้วยและเขาเองก็อยากจะมีคุณนะ แต่เขาคิดว่าระหว่างคุณกับเขาควรจะต้องช้าลงหน่อยนะคะเดี๋ยวดูซิว่าเขาอยากขอโทษอะไรเอ่ย เขาต้องการคุณในทุกๆเวลานะคะ แต่ว่า คุณทำให้เขาเจ็บ แต่เขาก็พอจะเดาได้ว่ามันควรจะต้องเป็นแบบนี้หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีความ toxic บางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่หวานบอกแหละว่าบางทีถ้าเขาไม่ได้มีความหลังครั้งเก่าอาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก็ได้ที่สร้างความรู้สึกเจ็บปวดให้กับเขาเนาะ แต่ถ้าเขามีความหลังครั้งเก่าหวานว่าบางทีเขาเองก็คงจะรู้สึกผิดอยู่กับหลายอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันยังส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ปัจจุบันอยู่นะคะ เขาบอกว่า ระหว่างคุณกับเขาอาจจะต้องช้าลง ถ้าคุณต้องการอะไรจากเขาแล้วเขายังไม่สามารถให้คุณได้หวานมองว่าเขาน่าจะติดปัญหาบางอย่างซึ่งเป็นปัญหาส่วนตัวของตัวเขาเองนะชาวราศีมีนและลัคนามีน เขาให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรเอ่ย เขาถามว่าคุณเคยเห็นเขาในเส้นทางของคุณบ้างไหมคะเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะ เขาคงอยากที่จะเปิดใจกับคุณนะคะหรือ รู้จักคุณมากขึ้นกว่านี้ เขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณคิดยังไงเกี่ยวกับเขาบ้างนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างระหว่างคุณกับเขาน่าจะยังดูอึมครึมอยู่นะชาวราศีมีนและลัคนามีน บางท่านเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้น ทีนี้มาดูแนวโน้มหน่อยค่ะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Moon นะคะ บรรยากาศอาจจะยังคลุมเครืออยู่นะ อาจจะยังรู้สึกทำให้วิตกกังวลไม่สบายใจ ยังอ่านสถานการณ์ไม่ค่อยออก แต่ถ้าถามว่ายังมีความรู้สึกกันอยู่ไหม ยังมีค่ะ ยังมีไพ่ The Lovers ยังเป็นความรู้สึกที่เหมือนมี passion ซึ่งกันและกันอยู่ แต่มันมาพร้อมกับความสับสนภายในใจ เพราะว่าอยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุด อยากจะหาสิ่งที่มันแบบ ยุติธรรมที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายิ่งพยายามมันยิ่งทำให้มันยุ่งเหยิงมากไปกว่าเดิม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Tower หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันจะถล่มอยู่ตลอดเวลา หรือว่ารอเวลาที่มันจะถล่มลงไปอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย อยู่ตลอดเวลานั้นน่ะนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะเป็นคุณก็ได้ เพราะชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนค่อนข้างคิดมาก แล้วก็วิตกกังวลอยู่แล้ว เป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วย บางทีพอเราอยู่ในห้วงอารมณ์ของเรา เราอาจจะเห็นแต่ปัญหามากกว่าความสุขอะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเนาะ เพราะว่าบรรยากาศมันก็คงจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย ฉันมั่นใจได้ 100% ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งตอนนี้หลายท่านที่เป็นองศาต้นก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ด้วย รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างในชีวิตมันยากยาก มันลำเค็ญเหลือเกิน เพราะว่าดาวเสาร์อาจจะส่งอิทธิพลแล้วทำให้คุณรู้สึกมันหน่วงไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไปทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเวลาที่ดาวเสาร์เข้ามา สิ่งที่เขาต้องการไม่ได้จะทำร้ายเรานะคะ แต่แค่อยากให้เรามีความเข้มแข็งมากขึ้น เหมือนมาขจัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตของเราให้มันออกไปอะ ไม่ได้มาขจัดความสัมพันธ์ของเรานะ แต่มาขจัดนิสัยหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นของเราออกไป เช่น ถ้าเราเป็นคนที่คิดมากเกินไป เขาอาจจะอยากให้เราอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็อย่าวิตกกังวลให้มันมากนักก็ได้นะคะ ยิ่งเราฝืนธรรมชาติ ยิ่งคิดหนัก ยิ่งกังวลหนัก มันยิ่งทำให้เราหน่วงหนักไปกว่าเดิมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองบางทีมันอาจจะทำให้เรา ค่อยๆผ่อนคลายตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็ได้ แบบไม่ต้องแบบดำดิ่งลึกลงไปมากนักอะไรอย่างเงี้ย 3เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกัน ได้หันหน้าเข้าหากันทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังสานกันแบบเพื่อน เพื่อนที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยนะคะ แต่การพูดคุยนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นการพูดคุยที่ ได้ผลอะไรมากนัก เพราะมันเป็นการสื่อสารที่คนหนึ่งก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้อยากให้เป็นเหมือนกันก็ได้อย่างเงี้ย แต่ก็ฟังนะคะ ก็ฟัง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ปฏิบัติตาม จริงๆมันยังมีความรักอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์เท่าที่ดู ยังมี passion มีแรงปรารถนา แต่จากหน้าไพ่ที่เห็นมันมีความกังวลค่อนข้างเยอะ มันเป็นการใช้ความคิด การใช้เหตุและผล จนทำให้ความรู้สึกมันดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ความรู้สึกมันเลยกลายเป็นแค่ความรู้สึกหน่วงๆในใจ ความรู้สึกแย่อยู่ในใจ เพราะว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างดิ้นรนหาจุดที่ตัวเองปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่แต่ให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยที่สุด สุดท้ายแล้วมันเหมือนเป็นการ save ตัวเองจนไม่ได้ save อีกฝั่งหนึ่งเท่าที่ควรจะเป็นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอฉัน save ตัวเองอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนถูกทิ้งไปเลย พอฉัน save ตัวเองอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนถูกทิ้งไปเลย ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง รู้สึกไม่ปลอดภัย นึกออกปะ มีไพ่5ถ้วยเข้ามา มันไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆหรอกนะคะ จริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้มันยังมีเรื่องดีอยู่ แต่ว่าเหมือนโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ สิ่งดีก็เลยถูกลดทอนลงไปเนาะ มีไพ่6ดาบอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใครสักคนอยากจะหนีเอาตัวรอดนะคะ ไม่อยากจะอยู่ในวังวนที่มัน พร้อมจะถล่มอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงระมัดระวังสัญญาณเตือนนะ สัญญาณเตือนในที่นี้ต้องดูว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่มันเตือนจริงๆ หรือว่าแค่เราจิตตกไปเองด้วยนะคะ ถ้าเราจิตตกไปเองบางทีมันอาจจะเตือนเราบ่อยซะจนเรา รกรุงรังไปหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูตามความเป็นจริงด้วยอย่างที่ผมบอกนะคะว่าพอดาวเสาร์เข้ามาเราต้องตั้งสติเยอะๆ เราต้องเข้มแข็ง เราต้องมองปัญหาให้ขาดว่ามันเป็นปัญหาจริงไหม หรือมันแค่เป็นปัญหาภายในจิตใจของเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณทั้งสองดวงก็คือเดินถอยหลังนะคะ ดวงของคุณค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้วในช่วงนี้มันอ่อนแอ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนฉันทำอะไรทำไมมันหน่วงไปหมดเลยทำไมมันหนักไปหมดเลยทำไมทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเลยอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณทั้งสองดวงกำลังเดินถอยหลังอยู่ก็ได้ ดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสซึ่งเดินถอยหลังอยู่จะเดินหน้าอีกทีประมาณต้นเดือนมกราปีหน้าเนาะ อีกดวงหนึ่งเป็นเนปจูน เดี๋ยวนะขอดูหน่อย เนปจูนจะเดินหน้าประมาณเดือนธันวาคมนี้นะคะ ประมาณช่วงกลางเดือนธันวาก็จะเดินหน้า พอเนปจูนเดินหน้าก็อาจจะทำให้พลังงานของคุณดีขึ้น แต่เนปจูนเป็นดาวเดินช้า ก็อาจจะใช้เวลาเหมือนกัน จริงๆเหมือนว่ากว่าดวงของคุณจะเข้าที่เข้าทางก็อาจจะต้องรอให้ผ่านพ้นเดือนมกราปีหน้าไปอ่ะ ให้ดาวสองดวงมันเดินหน้าอาจจะทำให้พลังงานส่วนตัวของคุณดีขึ้นนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน Playfulness ค่ะ ให้ใจตัวเองมันได้แฮปปี้มากกว่านี้หน่อยนะ ปล่อยใจตัวเองให้มันสนุกสนานมากกว่านี้บ้างนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนถ้าเราหน่วงมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้เรายิ่งดำดิ่งลงไปลึกเนาะ ไพ่บอกว่าให้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ ที่คุณคิดว่ารู้จักกันมากแล้ว อาจจะยังไม่ดีพอก็ได้ มันอาจจะยังต้องรู้จักกันมากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการพลัดพรากเกิดขึ้น มีไพ่ separation เข้ามา มันเป็นไพ่ที่หวานรู้สึกว่ามันมาทีไรมันไม่เคย มันไม่เคยหลีกเลี่ยงได้เลย คือมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพลัดพราก พลัดพรากที่นี้บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพลัดพรากจากกันไป แยกกันไปเลยก็มี หรือบางคนอาจจะเป็นวงกลม เดี๋ยวมาบรรจบกันในวันใดวันหนึ่งที่เหมาะสม ต่างคนต่างไปเรียนรู้ไปเติบโตในเส้นทางของตัวเอง แล้วถึงจุดหนึ่งก็อาจจะมาเจอกันอีก หรือบางคนอาจจะเป็นเส้นขนานที่แบบเราก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์เดียวกันนั่นแหละ เราก็ยังอยู่ในวงโคจรเดียวกัน แต่ว่ามันมีระยะห่างเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ ไปสักระยะหนึ่ง หรือมันอาจจะเป็นตลอดไปก็ได้ แต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พอถึงจุดนี้เกิดขึ้นแล้ว อย่างนี้เลย ต่างคนต่างแยกไปเลย ต่างคนต่างไปเติบโตในเส้นทางของตัวเอง แล้วก็จะไม่เจอกันอีกก็มีเหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหวั่นว่าหลายท่านมาถึงจุดที่มันต้องมีกระบวนการเพื่อให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางท่านมีการพลัดพรากเกิดขึ้นให้เราให้ได้ทำความรู้จักกับอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้น หรือทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นก็ได้เนาะ เห็นไหมระมัดระวังสัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณเตือนนี้อย่างที่บอกแหละให้มันเตือนจริงๆนะ ไม่ใช่เตือนเพราะว่าเรารู้สึกจิตตกอยู่ตลอดเวลา รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลาเนาะ มันต้องเป็นการเตือนจริงๆที่เรารู้สึกว่ามันคือสัญญาณจริงๆอะ แล้วเราค่อย ค่อยๆพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะ บางท่านอาจจะกำลัง ผิดหวังกับตัวเอง หรือว่ารู้สึกบั่นทอนกับตัวเองไป เพราะว่าเราเจอความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยได้ดั่งใจของเรา อาจจะทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่าเราเป็นคนน่ารัก และเราก็สมควรที่จะได้พบได้เจอความรักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายาม ปลุกพลังงานของตัวเองขึ้นมาเนาะ ให้เรามีความร่าเริงสนุกสนาน ให้เราได้มีชีวิตชีวามากขึ้น ก็อาจจะทำให้อะไรหลายอย่างของเรามันผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสอบฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย